สวัสดีครับชาวช่อง YouTube ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องช่างตามตะกล้องซิ่งนะครับ วันนี้ เอารถแห่มาทำ แตรทำอะไรใหม่ครับวางที่ใหม่นะครับ จัดระบบใหม่ครับ แต่เครื่องเสียงเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ทำระบบใหม่ วันนี้ช่างเอี่ยวกับช่างเจครับ กำลังจัดการให้อยู่ครับข้างบนครับ อากาศก็จะร้อนๆหน่อยครับ เราได้มาดู ช่างเจทำท่อเนี่ยครับ ดูช่างทำท่อเนี่ย ฝั่งนั้นก็รถแห่ครับฝั่งนี้ เส้นเลยสิบสองล้อ วางท่อใหม่ ช่างเจกับช่างเอี่ยวครับกำลัง ติดตั้งอยู่ครับ ทำสองคนเถียงกันไปเลยสองคนครับ
เขียนเล็กด้านมูต่างๆ ลุงนั่งที่มูเซ็นด้วยยันหากันเลย ตั้งตั้งให้เสร็จก่อน อันนี้ตัวบนมันเชื่อมเสร็จแล้วผม ตัวข้างอ่ะ
ทำไปด้วยเถียงกันไปด้วยครับ กำลังดูที่วางอยู่ เชื่อมสแตนเลสครับ ทำเสร็จก็ต้องไปล้างครับ ก่อนจะออกงานครับ วันที่ยี่สิบนี่ฝากด้วยนะครับ สายรถบรรทุก ที่บ้านหนองไม้งามสอง ช่วยบ้านไฟไหม้นะครับ อิฐหินปูนทราย ท่านใดที่อยากบริจาค บริจาคได้นะครับ
เพราะว่าก็เต็มเย็นมาตู้ดิ จะมาคน จะมาคน ไม่ได้นะมาเดือน สติ๊กไว้ทำจะไป แต้มแต้มเสร็จก่อนเชื่อมสองรอบเองนี่ เอาเบี้ยเชื่อมปีรามให้กู
นะครับช่างเจครับ โหน
เชื่อมเชื่อมให้เหมือนเท่าฝั่งโน้นก่อนแล้วค่อยใส่ อะไรใส่อะไรรอกัน เริ่มรอก่อน
วันนี้เราอยู่ร้านช่างเจครับ ประโคนชัยครับ เส้นประโคนชัยมา ไพศาลครับ สังเกตได้นะครับข้างร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี สนใจติดต่อได้นะครับ ทำท่อ มีหลายระบบครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็มี งานสเตนเลสครับ วางคอวาง เป็นหัว ไฟได้หมดนะครับ ติดต่อได้นะครับช่างเจ ประโคนชัย เรื่องท่อ ฝั่งนี้ช่างทำท่อนะครับ กำลังมุดครับ อากาศร้อนร้อน ป๋าเหลา เจริญทรัพย์น้ำ เดี๋ยวไปดูช่างเชื่อม เล่นคำว่าเชื่อมนี่อันตรายเด้
ฮะ
อันตรายเด้ว่าปอดหายนะ
อันตรายเลย
อะไรหาย
ปอด
ปอดหายไปไหน
เชื่อมไหมเนี่ย
นะเอาปอดหายได้ไง
ได้
ฮะ เอฟ ซี ครับเขาบอกว่าเชื่อมท่อไอเสียแบบนี้ปอดหายครับพวกผมผมจะกล้าอยู่ใกล้กว่านี่ ปอดไปสิบ่หายบ่
มันรับสารเนี่ย
อ๋อ
หลายหลายปีหลายปี
นี่ครับเขาบอกว่าเชื่อมท่อแบบนี้รอบไอปอดหายครับโอ้ตายแล้ว ช่างเดี่ยวไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนรถ
ร่มอยู่บนร่ม
กูเกมไม่รอดบ่
อมตะ
เป็นร่มพอดีเลย
ฝากด้วยนะครับร้านช่างเจอยู่ประโคนชัยนะครับ เส้นทางประโคนชัยมาไพศาลนะครับ
ไหนไล่สดบ่ ช่องไหน
ท่อเปรสท่อดัง
ช่องไหน
ช่างตามตะกองสิ่ง
ช่องอะไรนะ
ช่างตามตะกองสิ่ง
อ๋อ
แปดโอ้
ผมรู้ว่าพี่จะ ว่าสายลิศ
แล้วครับ
รู้
<laughs> อะไรนะ
แล้วยี่ห้า
สายลิศ
ใจเสียเบียร์ไม่อยู่กับ
ผม
เสียเบียร์
ผมมีนัดถ่ายอยู่บ้านไอ้นั่นบ้านบ้านนาทาวรเนี่ย
บาปเนี่ย
วันไหนนะ
ใจผมก็
บ้านนาทาวรน่ะ
ตอนนี้ผมเป็นคนไม่มีหัวใจเลย
ตรงไหนเจ๊
ที่เขาทำใหม่อ่ะมันเหมือนแบบ
ครับ ทำหมูหันไปหมดแล้ว
สวนคุณปู่อ่ะ
เป็นคนที่ไร้หัวใจตอนนี้
อ๋อไปถ่ายอยู่นู่นใช่ไหม
ก็ให้ผมไปถ่ายอยู่นู่น
เดี๋ยวบอลมากินหมูหันด้วยกันเรื่องเย็นเนี่ยบอล เดินทางมาเลยครับเดินทางมาเลย ใกล้กันนิดเดียว เมื่อวานพาสับปะเลอเล่นน้ำครับ ก็ก็จะไปหอดน้ำผมก็กล้าลงครับยาน สับปะเลอยานน้ำแล้วก็ติดเลยยานอยู่ลงสอง
ห้ามมองนะสายตาเสีย
สับเปลือไหนที่ว่าทำรถแห่แล้วบ่ รถแห่เกแล้วบ่นะ
แห่เล็ก
เท่
แลนเป็นรอยเป็นนอก ฮะ เดี๋ยวไปดูช่างเหี่ยวครับช่างเหี่ยวถามอะไรไม่รู้ครับ อยู่อำเภอบ้านเกิดครับอำเภอบ้านเกิดที่ช่างเหี่ยวของเรา ใช่พี่ ข้างสวยกว่า เออข้างมันโชน ใส่วอลครับพี่พอเราใส่ทำโครงราคานี้เสร็จปุ๊บเราก็จะยกโครงใส่เรียบร้อย
ไอโชว์มันสำคัญดอกสำคัญตำรวจนี่นะ
ใช่ไหม
<laughs> สำคัญตำรวจนี่แหละ
ตรงกลางมันมองไม่เห็น
ใส่วออ่ะ
นี่ครับ
กระเตรเนี่ย
ช่างเหี่ยวว่าจะใส่วอลตรงกลางผมบอกว่ามันมันมองไม่เห็นหรอกต้องใส่ด้านข้างมันจะโชว์สวยกว่านี้ครับ
มันจะโชว์
นี่เสียเบียร์นะครับ
ตำรวจด้วยครับ
นั่นแหละมันจะโชว์โอ้ยตำรวจยังไงก็จับ ต้องไปถามมันครับตำรวจ
<laughs>
นี่ใส่ตรงนี้สวยนะ เอฟ ซี เนาะสวยไหม เอฟ ซี ว่าไง นั่น เอฟ ซี บอกสวยครับ นี่เขาก็คอมเมนต์อยู่ ใช่ตรงนี้แหละสวยเลยทำขาถ่ายครับ อันนี้ไฟอะไรวะทำไมสวยวะ ฮะ มวลยิงโครเมียมเหรอ สีอะไรพี่
นั่งดูช่างทำครับ
เออสีเขียวเหรอ หลอดเท่าไหร่ หลอดหลอดเท่าไหร่ โอ้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะจัดไฟ ว่าตัวนี้จะมาลงร่วม
ลองจับดูนะ ต้องมาทำขาใหม่นั่นแหละ
ไหน
เนี่ยไฟเนี่ย
นี่นะ
เดี๋ยวเราจะขอฝากคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
ทำทำให้ผมด้วยวะ
ฝากกดติดตามนะครับ
ยัด
ซื้อไฟมา
ช่างตามตะกล้องซิ่งสวัสดีครับ
เราซื้อไฟมาก่อนบอก
นั่นเลย